ວານນີ້ນັ້ນ ຈະໄດ້ຂ້າງແນ່ນີ້ ໄຫຼວານນີ້ ເປັນໄດ້ຂ້າງແນ່ດອກ ໄຫຼປີນໄປປີນມາ ເປັນຕາໄດ້ແລ້ວວານນີ້ ຄັນລົມຍັງໄດ້ວານນີ້ ລົມກູກມາແລ້ວ ຈະທາງມາໄປໂນ່ນ. ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ສອງໂຕໄດ້ຈີ່ໄດ້
ນີ້ນະ
ແລ້ວມາດອນຈີ່ນີ້. ມັນເຢັບນະ ເຢັບແຂນໃຫ້ ສອດ. ມາໂຕນເຖິງນ້ອຍໄດ້ ວ່າມັນມີໄຫຼໄດ້ ເຈັບໄດ້ ໝູກົບຫວານນີ້ ໂອ້.
โอ้ยจักตัวมันไล่ตอนเอ็ดตมาเสือได้
ได้ท่านรู้จักกับตมไหลอิตมานะต้องได้มัน โยตั้งแต่เช้าเนาะมัน มาไหลนะแต่6 โมงถึงไล่9 โมงมันมา ไม่แดงนี่กา อยู่นี่พอดี9 โมงโลด ลมมึงแห้งนั้น มาลงขึ้น
มาแม่นี่มันไล่พอดีมันเจอตะบึก
เนี่ยก็ไล่พอดีมันตั้งห้า
ตอนไปยิงแต่สมอยมันแล่นกายนะแต่มัน
ปีงขนมมัน ปีงเม็ดบ่อยขนมมันไม่กินเม็ดเลย
โอ้กินไม่มิดเลย
น้องปีงโตจำกินเม็ดเนาะ เถิดละปีงมันนะโน่มันก็เถิดนะเด้ ปีงไม่เลยตามเม็ดก็ จงไว้เลยปีงละเดี๋ยวละ มายันมานตัวเขาเฮามีมานไม่ได้เลย ขึ้นไปสองโงดนะเด้ไม่ได้ทำ ไม่ได้หมูนะ
อยู่ข้างนอกเบิ่งมือมีห้อยหมู เอาไปในดงอยู่ป้าตัวเอาห้อยก็ได้ ลึกเลย
หมูมีเอาแต่ทางเลยช่างหมูในทาง อันนี้ มาพอนำพออยู่ทางใด มาไหลนี่นะ เป็นยังทำทางนั่นล่ะ จึงเงยเงยเงยกุ้งกุ้งเชโอ้ เงยงังเงยงังในความบุด โตก็เล่น ก็โตเล่น เล่นจนเมยโดด จะเป็นลม วาดนี่เลยขนาดแท้ ผักอีกก้อน ปิ้ง โอ้ สุดยอดเด้ ห้าวนมนี่ได้ ความแซ่บของมันนะ มาลาวก็ลงไปใส่ขี้ เอาขี้มันออก เพิ่นก็มาหาไอ้แฮวหมู่ เพิ่นมาพบเฮานี่ก็ เพิ่นก็มาจี้เฮานี่นะ จี้ก็ปันให้เพิ่นแน่ มาพบขอแล้วก็ต้องได้ปันให้ได้ เพิ่นหาห้างแมวหมู่เด้ มันนี่ครับ ไปจี้เข้ามานะ ซี้นนี่กะ โอ้ หลายเติบได้ ซี้นกันโลปลายพุ้นได้ไหน โอ้ย มาก็ได้กินตอนใหญ่แล้วบาดนี้ จี้คือบ่สุกปานใดก็ได้ บ่แล้วครับ พอน้ำตก เหยียบไผ่ล่ะ โอ้ย ตัดเป็นท่อนโลด
มีตัดบ่เนี่ย
ตัดแล้ว โอ้ ตัวมากของมือหมายแหวเนาะ
ตะวันนี่ประมาณ
ได้จะล้างแล้วเอ็มไปนี่
เฮ็ดล้างหนึ่ง โอ้ย เฮานี่ไปเชิญเนอะ น้องกันเด้ <laughs> น้องในกันเด้ น้องบ้านเฮาไหล
มันเอ็นแหวบ่ ได้หมูเมื่อเลย
อยู่
<laughs> เอ็นแหวเมื่อ มืออื่นมาเฮ็ดไหม
ไปเลย หมูเน่าแล้ว หมูแบ่งกันนี่
วาดเฮ็ดมันมานี่เนาะ
มาอย่างนี้ อันนี้คือเนื้อมัน
เนื้อเพื่อนเนาะ
กับเผลอเนี่ยวะ
กับพร้อมใช้ หวานนี่นะ กับเผลอกับช้างลามเพิ่นบ่ อยู่เถงพร้อมใช้พุ้น กับเผยติดแน่เอานะ
ความเย็นก่อนยังเพิ่มมากะ สุกเลย โอ้ เวลาแค่ย้อยเลย ปิ้งเขากะสุกไปได้ ใส่แล้วยังเอากินค้างเป็นท่า
เจ้าเอามาว่าอยู่เฮานี้ เฮานี่ย่างนำทางนี่ลูกมาโว้ยนี่ กับน้องหั่น
ก็บอกมัน
เดี๋ยวตามเม็ดเลยบ่
อ่ะ
เชือกกระดูกคางมัน หมอนะเอาเลยบ่
เด้ อันนี้ก็ตัวซอยอันนั้นแล้ว
เดี๋ยวตัวช้อยนี่กระดูกมันนี่ตัวนี้เหอะมันนะ
มันมีสามอันแล้วมัน เอาไม่เอาไปเลย
ปัน เงา
เนี่ย
ตับมันเฮ้ยเลยบ่หมอนะ
ยังมันขอให้มัน ทอดมัน
เอาปอดมันกะ ตัดครึ่งโลดปอดนะ
อืม อืม แล้วก็ เป็นสองขา
เนื้อตัวใหญ่ก็ตัดอี
นะ
ยังเพลอีมันนะ ใช้มัน พุกมัน ตัดเราพุกมันเนี่ย
เรื่องหลาตันแล้วล่ะ
ตัดมาเลย
<coughs> ตั้งชื่อคือสองปอดนึงนี่
ถามแล้วว่า
สามบ่ สามแล้วนะ
เอาสีขาหน้าตรงนี้
โดด ใส่มัน ปันเฮือบลาวอันนี้ เห็นมาเอ็นเฮลแล้วพบนี่เขาตั้งได้เฮอ ที่นี่เด้ คือขาหน้าขาหนึ่งทุกข้างมัน เม็ดหรือบ่ เม็ดแล้วน้อง เอาซื้อ มาใจมัน มันก็ปัดเลี้ยวมาใจมัน เธอมากินแน่เด้ <laughs> พอสินค้าบ่
เออสีขาหน้ามัน
นี่ตัวกระปันโนดเฮานั่น เป็นครับ
เออ
ถือโถมันแล้ว <laughs> มือเด็กคะแนนมือแล้วจ้าเลย
เออ แน่นี่
<laughs> โอ้มันก็มากเลย งั้น นับมาพี่ไปเลย ตัวนี้ก็อันนั้นอีก เป็นช่ออีกค่ะ นี่ตัวนี้เล็ก อ่ะช่อยลงก็ได้
ตัดครึ่ง นี่เหรอ
แล้วแต่ อ๋อ ถอยมาก่อน
บ่ได้ผล
อ้าว ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ญาติเดียวกินได้ เบิ่ง โอ้ย ญาติบ่เบิ่ง เฮ้ย อ้าว นี่ เอาตัวนี้ โอ้ จับตอนใหญ่นะ เออ หมามื้อนี้ <laughs> ตัวเบอร์ใหญ่เลย ญาติเดียวกินโลด
กินบ่ได้เลย
นี่
บ่ตัดกระดิ่งกระดิ่งมา มันก็แฮนเอาอยู่
โอ้ มันเห็นดูได้หมาใด เบิ่งดู มาลาวเนี่ย เริ่มมีพ่อนะ
มันเลย
แม่นละบ่ โตได้เป็นผู้ปั่นได้ ห้ามได้ปั่น <laughs> เต็งได้เถอะ มีแต่หมู่ปั่นเต็ง เต็งไม่ใช่ปั่นนะเต็ง
หยาดมัน
โอ้ แดดกันเนาะ ปั่นเดียวกับป้าเดียวมากินข้าวมาเนี่ย ปั่นแล้วสิก่อน บ่ลาว หลายเติบได้นะ ขาหน้าขาหนึ่ง กระดูกมัน กระดูกสันหลังมัน กระดูกข้างมัน ไส้มัน เครื่องในมัน ตัวนี้เด้ เสื้อ ขามันเด้ ห้อยเอาขามัน
ขาห้อยเลย
มีของหวานหรือว่า
เอาแล้ว เอาแล้วมันนี่นะ
โอ้ย
เอาขาซะก่อน เขากินข้าวเมื่อแล้วจัน <laughs> นะ อย่ามันเน่านะ โอ้ได้ถุงยางใหญ่ <laughs> กันว่าได้ถุงยางเนาะ อันนั้นไม่ได้ไม้กอปุ้ยตัวนั้นนี่ มาซอย ซอยขนมมัน เอามีดนี่ซอย เจียวกันโอ้ตำชนี้ได้กระปังไม้ <laughs> แนวมีโคกเด้
ปีนี้หาก็ได้กินเท่านี้ละหานี้แหละเด็ก
หมูนะ
<laughs> กินหมูเยอะเลย
ติ่งหลายตัวแล้วติ่ง
เริ่มเมื่อแต่ลีมาเฉลยวาง
เจ็ดตัวนี่แหละ ตั้งวงมาเนี่ย หนัง โลกโลกมันหนังมันเนาะ มันเลยซีทุกคนมั่งเข้ากันเข้ากับ ปีงหอมนมหานมมัน หานมหมูมันหานมมัน ข้าวกับไปหนึ่งเลยข้าว เย็นตะคืนนี่
เป็นนั่นนะมาเขา
มากินไปกันนอนได้แล้ว กี่ตอนใหญ่นะ นึกออกมันละมาวะ แหกโลด
เดี๋ยวแห้งนะ
จำครบชิดเลยหมูนะ วันนะ
ไปผู้เดียวเนาะโย่
นี่ไล่ผู้เดียว ไล่ตัวแต่มันเลย
เมื่อไปมันเดี๋ยวเนาะ
ไปผู้เดียวคนมีเห่า ถ้าท่านยังเห่า
ท่านเพื่อนไม่เห่ามาได้ ได้มือเห่า ทุกคนตายกับปกติแล้วมันเห่า <laughs> หมาใหญ่ ไม่จัดโลดเห็นใดก่อนนี่ ไม่เชื่อเห่าแล้วก็รู้แล้วหมดตัวชัว ไม่พบตามิด เมื่อปรับอยู่กับเครื่องข้าง
อืม
เป็นไปอีก ท่านเพิ่งเยอะ พบอยู่ข้างๆโลน พบไม่เชื่อมันเลย
ถ้าเห็นโตมันแล้วนะ
ทำมัน เห่าแล้วมันจะท่านแล้วนะ จีปูเพื่อกับปกิน แล้วก็เอาเลย ไม่นั่งกับปูนะ กินอิ่มมาเอง คืนต้มข้าวเฮิง
นอนตัวนี้ก็มันจึงแล่นมาเรื่อยจึงหอดก่อนตัว
กิน
แต่เป็นยังดักอยู่เพิ่นอยู่ อย่างนั้นแล่นมาคือฟาดต่อคือหลังรู้เหรอ
โยเล่นแม่มคือ มาอะไรมาปุ๊บเมื่อไกลหนึ่ง เล่นโดยผู้โค้งมาพี่ โยจะไปล้มเลย ยังไม่ทำวัน วันนี้ไล่6 โมงเนาะ9 โมงเล่นไปเล่นมาลำทางกัน มา เมื่อไปตายแล้วเจ้าก็ <laughs> เล่นเหาะไปเหาะมา
ถึงแลนไหวมือบิดแล้วเช้าเช้า เนี่ยแต่เช้า
ไม่ได้ยางหัดโอ้ย หัวตกปุกเห็นทางเด้ โอ้ยเนี่ยอีตอนมัด ทางเนี่ยทำ ทางสบายเออ เอาไปเป็นปานบึ้ม
รถนะตีนโตตีนรถไปตี
แค่นี้ตีนน้ำนี่ ตีนเนี่ยล้วนในตัวเว้ย ก่อนบึ้มเยอะ มาเนี่ย เครื่องเขาก็มัดเชื้อรถแล้วล่ะแต่ละคนก็มานอยู่นะ แต่เก่าเขาว่าประมาณได้เขาก็มาเอาซีนเถอะบ่โดนนะ เขาเคยเฮ้อเพิ่นเด้อ่ะซีนหมูนี่ ไปเชื่อบ่โดนนะ
ทางหญ้าปลาวิก
นะปลาวิก นะขอบใจเด้อ